ลูกใหญ่ลูกเล็กครับ
ลูกเล็กพี่
ลูกเล็กครับโอเค
นอนก็นอนมา
ห่วงกลัวเหนียวไก่ผิด
ลูกเล็กพี่
ซ้ายผม ขวาผม
นอนเฉียงเฉียง
ยิงระวัง
นอน
เริ่มยิง
มันเข้าไหมวะ
3 2
ถ่ายวิวทั้งหมดเลย
ไป
โอ้โหทั้งหมดเลยนะ
Action
3
ไอ้เหี้ยมันไม่ใกล้ก็ใกล้เลยว่ะ
เป้าอันตั้งใหญ่มึงไม่โดนนะ
แม่งเอ้ย
Action
หมด เอา action ว่าไป
เดี๋ยวดูโมเมนต์ เอาไม่เป็นไรนะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาโมเมนต์อยู่นู้นยิงอยู่นี่
ยาวไปยาวไป
โอ้โหกระดาษดีมากเลยไม่หลุดไปไหนจากกระดาษเลยกระดาษเละหมดเลยอ่ะสุดยอด
โอ้โหใช้ได้ว่ะไอ้น้องบ่าวนี่
สุดยอด
ใส่หมดไหมเมื่อกี้
หมดแล้ว
เอาไหม เอา ดี
ไม่เข้าเลยเหรอ
ปังปังปัง ปังปัง โอ้โหมึงเนี่ยแม่ง กดลงกดทิ้ง กดทิ้งใส่ ดึง เหนียว เหนียวดิมึงสงสัยอะไรมึงเหนียวไปเลย นั่นแหละมึงเหนียวไปเลยสงสัยอะไร
ปืนลูกซองครับดีเมนตันนะครับแล้วก็ วินเคเตอร์นะครับบรรจุ5นัดแล้วก็8นัดนะครับ ด้วยผู้เข้าครับทดสอบการยิงครับมีด้วยกัน3นายนะครับ แนวยิงพร้อม เริ่มยิง หันลงล้างหันลง